แสงฟ้าโปร่งแสงห่อหุ้มร่างพวกเรา ลมหายใจของผมสะดุด เสียงอิริสดังก้องในหัว โหมดพรางตัวเปิดใช้งาน เรหันมามอง แต่เราก็หายไปแล้ว เสียงเงียบๆในห้องใต้ดินทำให้ใจผมหน่วงแปลกๆ ผมไม่ได้หันไปมองเธอเลย ทั้งที่รู้ว่าเธอกำลังกอดเขาอยู่ตรงนั้น ผมได้ยินเสียงหายใจสั่นๆอยู่ข้างหลัง แต่ไม่หันไปมอง มือของผมสั่นเองโดยไม่รู้ตัว ผมรู้ว่าเธอร้องไห้ แต่ตอนนี้ผมทำได้แค่ซ่อมเธอ ซ่อมอิริส ผมรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมาทางนี้ แต่ผมไม่กล้าหันกลับไปมอง มือผมสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นช้าลง เหมือนรู้ตัวว่ากำลังทำร้ายใครบางคนโดยไม่ตั้งใจ เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนถูกตบกลางใจ มือผมหยุดค้างไว้ เหงื่อไหลช้าๆลงที่ขมับ อิริส เธอก็รับรู้ใช่ไหม ผมหันไปมองเธอช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเราเจอกันเพียงแวบเดียว แล้วเธอก็หันหน้าหนี กัดริมฝีปากแน่นเหมือนพยายาม กลืนคำพูดที่ไม่อาจพูดออกมา เสียงในความมืด มันกำลังเข้ามาใกล้ หัวใจผมเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บอก มือที่กอดอิริสแน่นสั่นเล็กน้อย เธอ เธอจะช่วยเราได้อีกไหม ผมสูดลมหายใจลึก ลุกขึ้นทั้งที่ขาอ่อนแรง มืออุ้มอิริสแน่นขึ้น รู้สึกถึงน้ำหนักเธอในอ้อมแขน เงยหน้ามองมายะ เห็นรอยยิ้มบางๆที่ทำให้ใจผมเต้นแรงอีกครั้ง เธอลุกขึ้นมายืนข้างผม มือกำเสื้อผมแน่นจนรู้สึกถึงแรงสั่น เราสบตากันเพียงแวบเดียว ไม่ต้องพูดอะไร แค่รู้ว่าเราจะก้าวต่อไปด้วยกัน แสงไฟฉายกระพริบลอดช่องประตูเข้ามา หัวใจผมเต้นแรงจนหูอื้อ มือกอดอิริสแน่นขึ้น หันไปสบตากับมายะอีกครั้ง เราต้องพร้อม ไฟบนตัวเธอ มันกระพริบขึ้นอีกครั้ง ผมมองมันเหมือนคนจมอยู่ในฝัน มือยกเธอขึ้นเบาๆ น้ำตาเกือบเอ่อ เธอกำลังกลับมาใช่ไหม อิริส แสงอ่อนๆกลางหน้าจอที่เต็มไปด้วยรอยร้าว เหมือนหัวใจดวงเล็กๆที่กำลังสู้กลับมา ผมมองมันด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทั้งเจ็บทั้งดีใจ เงาร่างพวกนั้น อยู่ใกล้แค่เอื้อม แสงไฟที่ลอดเข้ามาทำให้หัวใจผมเต้นถี่เหมือนจะขาด มือเธอจับแขนผมแน่น ผมสัญญาในใจ จะไม่ให้ใครแยกเราจากกัน ผมสูดลมหายใจสุดแรงเหมือนจะกลืนความกลัวทั้งหมดลงไป แสงบนอิริสกระพริบขึ้นเหมือนตอบสนอง ถึงเวลาแล้ว มือเธอเอื้อมมาจับมือผมแน่น ความอบอุ่นนั้นไหลเข้ามาเหมือนเข็มทิ่มใจ เราสบตากันเพียงเสี้ยววินาที แต่ผมรู้ เราจะสู้ไปด้วยกัน เสียงฝีเท้า เสียงหัวเราะเบาๆ มันใกล้เข้ามา เงาพวกนั้นชัดเจนขึ้นทุกที เรบินกิกะ พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ ผมยืนขวางหน้าเธอ มือกอดอิริสแน่น แสงในตัวเธอกระพริบแรงขึ้น นี่คือทุกอย่างที่ผมมี ผมจะไม่ถอยอีกแล้ว แสงจากเธอประตูออกมาจนทุกอย่างสว่างว่า ผมรู้สึกถึงความร้อนในอก น้ำตาไหลช้าๆโดยไม่รู้ตัว อิริสเธอกำลังจะกลับมา